เมืองพัทยาเตรียมใช้เงินกว่า สามร้อย ล้านบาท สานต่อโครงการก่อสร้างศูนย์กีฬาแห่งชาติภาคตะวันออกที่ยังมีข้อกังขาเรื่องการทุจริตหลังสร้างมานานกว่า สิบห้า ปีแต่ไม่แล้วเสร็จคุณสุธาทิพย์ ผาสุขลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าติดตามในคอลัมน์หมายเลข 7 วันนี้ครับ
ศูนย์กีฬาแห่งชาติภาคตะวันออกจังหวัดชลบุรีซึ่งกินระยะเวลาก่อสร้างมานานกว่า สิบห้า ปีแต่ไม่แล้วเสร็จมีเหตุผลอ้างว่าเป็นเพราะผู้รับเหมาทิ้งงานจนเมืองพัทยาต้องบอกเลิกสัญญาฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายเวลานี้ได้ถูกหยิบขึ้นมาปัดกวาดและสานต่อโครงการอีกครั้งภายใต้การบริหารของนายปรเมศ ตั้งเป้าจะเปิดใช้งานให้ได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยที่ประชุมสภาเมืองพัทยาได้เห็นชอบอนุมัติการก่อหนี้ผูกพัน สาม ปี วงเงินรวมกว่า สามร้อยสามสิบหก ล้านบาทมาใช้ก่อสร้างแม้จะยังไม่มีหลักประกันว่าสุดท้ายจะไม่ซ้ำรอยเหตุการณ์เหมือนกับ สิบห้า ปีที่ผ่านมา
ผมก็หวังใจว่าจะต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ อยากอยากจะให้มันเสร็จในยุคเราให้ได้ เราก็พูดตรงไปตรงมานะ ว่าปาร์ตี้ที่มันเกี่ยวข้องก็คือผู้รับจ้าง เราก็ต้องดูให้ดีที่สุดไอ้เรื่องทุจริตเนี่ยเรามั่นใจอยู่แล้ว เราไม่มีทุจริตแล้ว
การก่อสร้างศูนย์กีฬาแห่งชาติภาคตะวันออกริเริ่มด้วยความต้องการที่จะให้ที่นี่เป็นศูนย์รวมการแข่งขันกีฬาทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับประเทศตามมาตรฐานสากลในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จึงมีการขออนุมัติงบประมาณจากภาครัฐจำนวนกว่า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาทมาดำเนินการโดยแบ่งโครงการออกเป็น สาม ระยะท่ามกลางข้อกังขาการดำเนินการและเรียกร้องให้มีการตรวจสอบความผิดปกติซึ่งขณะนี้องค์กรตรวจสอบระบุว่ายังไม่พบหลักฐานหรือการกระทำใดที่ส่อไปในทางทุจริต
ไม่พบว่าทางเจ้าที่มีการละเว้นหรือว่าละเลยในการปฏิบัติหน้าที่ขั้นตอนอื่นๆทางปปชชลบุรีนะครับก็ได้ตรวจสอบเช่นกันนะครับก็ยังไม่พบว่ามีเจ้าที่เนี่ยได้กระทำการทุจริตหรือว่าสอบไปในทางทุจริตของโครงการนี้นะครับ
แม้ว่าการตรวจสอบเวลานี้จะยังไม่มีหลักฐานที่ทำให้เชื่อได้แต่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็ทำให้ทุกคนยอมรับและปฏิเสธไม่ได้ว่าโครงการนี้มีปัญหาทำให้มีการหารือบูรณาการทำงานหวังป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นตามมาในอนาคต
จะทำยังไงให้การก่อสร้างเนี่ยมันแล้วเสร็จภายในกรอบเวลา ไม่ว่าจะเริ่มต้นตั้งแต่กระบวนการที่พิจารณา e-bidding ก็ตาม หรือกระบวนการที่จะเสนอราคาทำยังไงให้มันไม่มีการฮั้วกัน ขั้นตอนการบริหารสัญญา ขั้นตอนการควบคุมงาน ทุกขั้นตอนเหล่านี้ครับอยากจะต้องมีกระบวนการที่เราอาจจะไปให้ข้อสังเกตนะครับไปสังเกตการให้ข้อคำแนะนำ
จากการติดตามตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นยังมีโครงการของหน่วยงานภาครัฐที่ถูกทิ้งร้างไม่ได้ใช้ประโยชน์อีกจำนวนไม่น้อย โดยข้อมูลจากศูนย์ป้องปรามการทุจริตแห่งชาติตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปัจจุบันมีมากถึง สิบสอง โครงการ เม็ดเงินรวมกว่า สองพันสี่ร้อย ล้านบาท คอลัมน์หมายเลข เจ็ด สวัสดีค่ะ